เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกูหนี ฉันต้องหนีแล้วมันตามมายังวะ ฉันลองหันไปดูก่อนนะ โอ้เย็ดแค่ยังไม่ตามมาเลย ฮะกูตามมาติดๆแล้วเว้ย ย่า อยู่เดี๋ยวนี้เลยอ่ะ ฉันคือวิถีซามูไร แกมันยุ่งอะไรวะ อ้า นี่ ขอบคุณครับพี่เออไปกันเลย ฉันจะเอาดาบจากการแกแน่ หาดาบก่อนแป๊บนึง มาปาดอัศนี ย่อนี่แหละดาบของฉัน โดนแทง ได้มันแทงไม่โดน แกรู้จักไหม ผม โอ้ชิบหายชิบหาย อืมโดนโดนโดนแทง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 เอ้าทำไมมึงไม่หนีไม่ไม่หนีหรอกครับ เออนั่นแหละไป เฮ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย โอเคท่านั้นผมไปละบายขอบคุณครับ เฮ้ยเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงด้วย อย่า ณเมืองแห่งหนึ่ง นี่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 มึงชื่ออะไรนะแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยนี่ นายว่าเราอยู่เมือง Roblox จะดีเหรอ แล้วชื่อก็คล้ายๆมึงด้วย นายชื่อ Roblox ไม่ใช่เหรอก็ใช่แล้ว เฮ้ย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 ไอ้เอ็กต้า รู้จักเปล่าฉันมีแฟนแล้วนะเว้ยโคตรโคตรสวยเลย อู้จริงเหรอ ผมมันนอนเลยโอ้มันฉันเป๊ะเลย บอกให้เขาสวยเอองั้นมาก็ดีแล้วแหละเบคอน เจ๋งสุดๆไปเลยไอ้เบคอน นี่ปีศาจได้บุกมาพวกเราอะไรวะนั่นน่ะมันคืออะไรกัน เออตัวเล็กติดกว่าที่ครูกูคิดเลย เออทำไมตัวมันเล็กจัง ก็มาอาจจะกินนมมอสก็ได้ ฉันคือฮักกี้วัก เฮ้ยเฮ้ยไอ้ Lipckk มึงมึงมึงพากเสียงดีๆหน่อย ฉันคือฮักกี้พากเสียงดีๆ ฉันคือฮักกี้วักกี้จากเกมบ๊อบไปถาม เนี่ย โอ้ยมันกูล้ม ควายชิบหายเลยพวกเราเตะ อืมเตะ เออปีศาจป้าอะไรเบคอนมานี่เก่งมากเลย ฉันเป็นพระเอกของเรื่องอยู่แล้ว กูจะกลับไปฟ้องแม่แน่นอนกูไปละ ไหน ใครทำลูกฉัน มึงเป็นใครเนี่ยแล้วมึงเจอท่าเตะมรณะ ไม่ หมัดพลังคลื่นเตาอืมมึงเจอท่านินจากู อืม เป็นไงท่านินจากู โคตรเฟี้ยวเลย นายนี่เก่งจริงเลย จะบอกให้ฉันอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ปีศาจตัวไหนจัดการฉันได้ ฉะนั้นมันต้องมาเจอ จะเจอเหรอ เกียร์ห้าเฮ้ยเสียงอะไรวะ ฉันไงมังกี้ดีลูฟี่ ชายผู้จะเป็นราชาเอ้ยกูเป็นราชาโจรสลัดละเอ้ยนั่นแหละช่างมันมึงเข้ามาเลยเกียร์ห้า What the fuck กูลุยเอง กูทำไม่ได้นะพวก ฉันอ่ะอย่าอย่าลืมเอาวีรกรรมของฉันไปบอกคนอื่นด้วยนะ อืมว้า เกียร์สี่เกียร์ห้า โอเคโอเค อืม จ้าถึงฉันจะเป็น Roblox แต่ฉันก็มีความแข็งแกร่งนะอืมติดขาด อ้า เฮ้ยเออ มังกี้ดีลูฟี่ตายแล้ว ฉันลาก่อนละ ไม่ทีมของพวกเราตายไปเยอะเลยแฟนแฟนของไอ้เบคอน แล้วต่อไปเราต้องเจออะไรอีก ฉันคือสี่จักรพรรดิไคโดมันตัวใหญ่ไปเริ่มเลยเอาเป็นว่าไอ้เอ็กต้ามึงสู้แทนนะ จะไปไหน เอา เอา เอาตายสองกูละเอาไปนว่า กูวิ่งหนีเลยดีไหม เออนะกูวิ่งหนี หยุดก่อนสหาย เออมึงเป็นใครเนี่ย เดี๋ยวกูกวาดกวาดทางให้หมดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสู้นะ Roblox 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 มันอาจจะไปหน่อยแต่ฉันมันจะเป็นชาที่ ว่า Roblox เอ็กต้าเอ็กต้า ฉันอยู่เรื่องวันพีซนายอะ Roblox เหมือนกันน่ะเป็นผมทรงเนี้ย ถึงจะดูไม่ออกผมทรงอะไรอะ น่าแหละฆ่าเพื่อนฉันไปตั้งสองคนแล้วพวกวันพีซไอ้ไอ้สีจักรพรรดิที่มาบอกฮ่าฮ่าฮ่าคือสีจักรพรรดิไคโดนั่นน่ะ นั่นแหละสีจักรพรรดิไคโดปัญญาอ่อนไม่รู้จักสีจักรพรรดิไคโดเหรอนั่นมันเป็นชาที่โคตรจะแข็งแกร่งเลยนะ ถ้าท่านถึงค่ายวานุจะล้มมัน พูดปัญญาอ่อนแหละสองคนนี้ปัญญาอ่อน ว่าใครมาด ยังยืดโอ๊ยลืมไปในเกมนี้ทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นกู กูใช้ skill ของซันจิ ป้า ทำหาอะไรวะนั่น เกียร์สี่ โอ้ย ปัญญาอ่อนทั้งนั้นเลยกูเดินทางไปโลกอื่นดีกว่าเขาก็เดินทางไปโลกเอาเฮ้ยนายเป็นใครวะ ทำไมดูหน้าไม่คุ้นเลยหรือเอามาจากหมอเออฉันอยู่ในโลก Roblox แล้วเจอประตูมิติเลยทะลุมาแล้วมันก็มาเจอได้อย่าบอกนะนายมันอยู่ในโลกของเรา อ๋อประตูมิตินั่นเหรอที่เอาไว้เชื่อมกับ mod ใช่ไหมเนี่ยสามารถโหลดได้ คือประตูมิติอันนี้ใช่ไหมนี่นี่มันสีเขียวข้างบนใช่แล้วอันนี้แหละอันนี้เลยใช่ใช่ นั่นแหละมันเป็นรูปสัญลักษณ์แบบนี้ฉันเข้ามา โอ้นายก็โชคดีแล้วล่ะที่เข้ามา แต่มึงจะโชคร้ายที่มึงจะได้เป็นอาหารกลางวันฮะหมายความว่าไง ที่นี่มันมีสัตว์ประหลาดเต็มเลยนายไม่ควรจะมา อย่างเช่นไอ้ลูฟี่เกียร์สี่ไอ้บ้าบอนั่นมันก็ตายไปแล้ว โอเคท่านั้นกูไปละ เอ๊เอ็กตักแบบโอเคฉันมาถึงไหนนี่ ต้องไปสู้กับสัตว์ประหลาดไหนมอนตี้ คอคือมอนตี้หรือกูอ่านผิด เนี่ยแดกมั่งเลยเสยค้าง เสย เหี้ย เขาก็ได้ฆ่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ จงได้ฉายาว่า เอ็กต้าเอ็กต้าใช่ไหม เอ็กต้านักนักเสือค้างปีศาจโอเคจบ เฮ้ยกูหนีละแม่งแม่งโลกนี้ไม่น่าอยู่ไป